สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งปูนาเด้อค่ะ อันนี้บ่แม่นพ่อ มี มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แค่คู่เดียว แต่ว่าออกลูกก็ นี่คือบ่ออก ออกใหม่เริ่ม อันนี้ได้ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ นี่ได้เดือนหนึ่งค่ะ ถามว่า ถามว่าหลายบ่ก็หลายอยู่ค่ะ มัน มันบ่ค่อยเห็น ส่วนมากมันสิลี้ค่ะ มันสิลี้เนาะ ก็หลายโตเติบ ก็บ่ได้เลี้ยงแบบอิหยังมากมายแหมค่ะ ปล่อยเลย ปล่อยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลงแล้วมันก็คลอดเองแหมค่ะ อืม นี่ คลอดเอง คลอดเองแล้วก็ปล่อยแบบธรรมชาติไปเลยค่ะ บ่ได้ บ่ได้ว่า อั่น บ่ได้ว่าไอ้อิหยังนะ ต้องดูแล ต้องเปลี่ยนน้ำมัน บ่ บ่ได้ บ่ได้ยากค่ะ อันนี้คือปล่อยเลย คือเฮ็ดบ่อให้แล้วคือปล่อยมันเลยค่ะ ก็ให้อาหาร ให้อาหารแหน่ ก็บ่ได้เด้อค่ะ ก็สิเลี้ยงแบบนี้ล่ะค่ะ บ่ได้อิหยังหลาย อันนี้ก็เป็นบ่ออีกบ่อหนึ่ง อันนี้ก็สิเป็นบ่อน้อยอนุบาล จักอยู่ไสหมด นี่สิแม่นหอยคันบ่ นี่ล่ะค่ะ ตอนนี้บ่ทันกิจการก็บ่ทันใหญ่ดอกค่ะ กำลังเริ่ม เริ่มเลี้ยง เลี้ยงเสริม คือเลี้ยงเสริมไอ้ มีงานประจำอยู่ ก็มีงานประจำแหมค่ะ แบบว่าเลี้ยง เลี้ยงเสริม ถ้าสมมุติว่ามันขยายได้หรือมันไปจั่งใด มันไปรอดก็ ก็บ่แน่ค่ะ อนาคตข้างหน้าก็บอกบ่ถูกเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ